นะครับ ผมลองเปลี่ยนใหม่ครับเป็นทางนะครับหมัดนวมแม่นยำนะครับแล้วก็เป็นทาง โหมดสงกรานต์นะครับหมัดนวมแม่นยำนี่ไม่ได้เอานี้ต้องเอาสร้างเมืองแล้วเมืองคูณมานี่หว่า หมัดนวมแม่นยำเมืองคูณเนาะ <coughs> โอเคหมัดนวมแม่นยำเมืองคูณเนาะไปลองดูใหม่นะครับ จะลองดูนะครับ ไปเราไปรีวิวกันนะครับขำๆไปนะครับ แผนที่อารีนานะครับไป
สวัสดีค่ะ
จะไป
เริ่มเกม
ไป
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน เย้ ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลยยินดีต้อนรับเข้าสู่อารีนา ตาฉันแล้ว
ไปเสร็จได้ไหม
Double 10
สวย โดดอยู่หูยอยู่ได้อยู่นะ
สร้างแลนด์มาร์ค
มันคือเวล่านี่เองครับแปนสปริงใช้ไม่ได้นะครับผมลองใช้แล้วนะครับแล้วก็สร้างเลย
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
ไปสองไป
2
พื้นที่ในแถว
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
ออกไหม ออกด้วยนะฮะถ้าออกเยอะมันก็สร้างเรื่อยๆอ่ะ
สร้างแลนด์มาร์ค
ดูดิ โหโกงว่ะ ดูดิ
ตาฉันแล้ว
แค่สายวิกก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเรา11แล้วกัน นี่ถ้าหมวกไอ้นั่นมานะ มันจะดีมากเลยครับถ้าหมวกทอยต่อ
เชิญพักผ่อนนะคะคุณคะ
ใช่ไป คือ skill แรกคือถ้าเขามาตก
Double
ที่ตัวเรานะครับ เฮ้ยจีคอว่ะ โอ้ยมีขวานเนี่ยเหรอ ใช่ไป เรามีการตายเราไม่มีการตายนี่หว่า เราลืมมากันตายมาว่ะ <laughs> เชี่ยแต่บุกเขานะเนี่ย
11
โอ้โหโดนคนแน่นอนโดนดูดแน่นอนป้องกันออกไหมจ๊ะ ต้องกันตายมาหนึ่งว่ะผมนึกออกละลืมกันตาย
สร้างแลนด์มาร์ค
โดนนี่ เอ้าอะไรมันคือปุ๊บอะไรอ่ะ
สร้างแลนด์มาร์ค
ป้องกันได้ไหม ไม่ออกว่ะ
ใช้การป้องกันนะไม่นะ
ออกไหม
ที่มอบรางวัล
โหแม่งสลายสลายการชุมนุมเอ้ยสลายการป้องกัน
ไม่นะ
ก็แต่เงินแม่งเยอะดีว่ะ
12ตาฉันแล้ว Double 12
สวยได้ค่าก่อสร้างคืนด้วย ใส่ต้องเอากันตายมาหนึ่งน่าดีกว่า
ตาฉันแล้ว
สีได้ไหมวะ 7ก็ได้
7
สวยขอสร้างติดนะ ถ้าสร้างไม่ติดก็ตายตรงนั้นนะ สวย
สร้าง
เฮ้ยไม่ไปต่อ
7
กันเกาะกันเกาะ
ตาฉันแล้ว
ไปไป
12
ไม่เตะนะครับ
12เสี่ยงดวง เลือกจุดหมายปลายทาง
โดดนี่ได้ปะ
ตาฉันแล้ว
เฮ้ยไม่เตะว่ะไงดีวะท่านผู้ชม9ก็ได้ปะ
9
สวยเตะเหอะไม่เตะ70 เซนก็ไม่เตะหรอวะ
ของฉันพิเศษกรุณาเลือก
กูโดดอีกทีนึงมา มาเน่มาเน่มาเน่มากูเน่มาเน่โอ้ป้องกันด้วยเหรอ เออนั่นแหละเนี่ยแหละมึงโดนเนี่ยแหละบัฟมะนาวเน่า บังคับเรียกเหรอครับไปไง ยังไงส่งไปเมนูลับของเชฟไป ยังไงเกี๊ยววาซาบิยังไง โอ้
1
<laughs> ทอยหนึ่งว่ะ โดดไปโน่นเลยเสียหลู โดดไหม เกินไป
สร้างแลนด์มาร์ค
ป้องกันไหมป้องกันเหรอโหคูณ8
ไม่นะ
ยังไง ยังไง
เปิดพิธีมอบรางวัล
เฮ้ยโดนอีกเหรอ
ไม่นะ
เออโดนไปโดนไป หรือไปบอกว่า skill นะครับถ้าเขาได้
12
โดนทำลายอ่ะ ไม่ใช่โดนทำลายโดนสร้างเนี่ยมันทำให้เขาจะเสียเงินในการไม่ว่าจะเป็นการสร้างอะไรก็จะเสียเงินเพิ่มขึ้นถ้าไอ้คุณ
มาร์ค ตาฉันแล้วแลนด์มาร์ค
กาวได้ปะ
9
สวย มาเน่มาเน่มาเน่กันเหรอ กันเหรอเอาจริงปะเนี่ยมามึงกันมึงมาเน่ มึงกันมาเน่
สร้างแลนด์มาร์ค
มาเน่ สุ่มมะนาวเน่าอีกครับ ไป มาลาฮอตพอตมะนาวเน่าในบนหัวนะครับ โห
เจ๋งอะ
ไอ้เชี่ยวเรื่องเหมือนกันเนี่ย เอาเด ถอยไป
2
2อย่าบอกกระโดดเลยนะมึงทำลายมือตัวเองด้วยนะครับ
ตาฉันแล้ว
เออนี่ไง <laughs> เกียร์นะครับเกียร์นะตัวนี้เกียร์อยู่นะ
12
ไม่ตกโอ้โห 80% ไม่เตะ
สร้างแลนด์มาร์ค
เฮ้ยชนะวิกได้นะ เราไม่เอาชนะวิกก็ได้ปะ ชนะวิกรอบแรกไปชนะวิกไปชนะลายนะจ๊ะมันเล่นเป็นวิกก็ได้เล่นเป็นลมก็ดีนะครับ
ยอดนักลงทุน
กี้ต่อย 80% ไม่ออกนะฮะ
ยินดีต้อนรับค่ะ
ก็ประมาณนึงนะครับ โอ้ผมจะเปลี่ยนเป็นกันตายว่ะ โดรนที่นี่แม่งกันตายเพราะว่ามันวิกอยู่แล้วนะ นี่จะมากันไว้นั่นแหละกันในตัวนั้นนะครับ เอาเป็นตราสัญลักษณ์ดีไหมวะ ตราป้องกันเอาเข็มดีกว่าถ้าจะเอาเข็ม เพราะเดี๋ยวตายหาแต่เข็มนะครับ อ๋อแล้วก็มีนั่นด้วยนี่หว่า เอ้ยลืมติดตั้งนะครับ
ละเลงเลย
งั้นเดี๋ยวแป๊บนึง ต้องเจาะรูนะครับ <laughs> ลืมนะครับ เดี๋ยวเจาะรูนะครับน้องเพ่ยนะครับน่าจะคุมเต่าได้โหดมากนะครับ คือเป็นตัวที่เกียนนะครับสายเกียนนะเดี๋ยวการเจาะรูก่อนนะครับ รูเยอะรับอยู่นะครับอัปเกรด any shape ไป เราเจาะในพนมหัวทองหน้ามนนะครับ จัดไป ใส่อัญญะไหมนี่นะครับ อันนี้บวกแค่3ว่ะเดี๋ยว6ก่อนแล้วกันเอาคุมเต่า6นะครับ ต้องเอาคุมเต่า6แล้วไม่น่ามันถอยไม่ค่อยแม่นนะครับ แล้วก็อัญมณีพิเศษนะครับ คุมเต่า4โบนัส RP 6ได้อยู่ แล้วสุดท้ายนะครับน่าจะเป็นไกด์ได้นะ ไกด์ได้อยู่นะครับไป ล้มเฮี้ยๆเลยจัดไป ไปฮะเราจะไปลองดูนะครับว่าจะ work ไหมมาแล้วเพ่ยๆนะครับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน ได้เล่นเป็นคนที่สอง
เฮ้ยเจอเพ่ยๆเหมือนกัน ตัวไหนวะตัวถูกปกใช่ไหม โอ้ยเจอตัวถูกปกเหมือนกัน รองเท้าดูด
Double 12
โอ้โหมีดูดด้วยเว้ยเฮ้ย ไปต่อด้วยเหรอ นี่คืออะไรอ่ะ บัฟเซิร์มเหรอเฮ้ยมีเนื้อเท่ว่ะ มานี่ดึงมายังไงรับมะนาวเอาไหมเอาแลกเปลี่ยนเงิน อ๋อเอ้ยเขาไม่มีบัฟนี่หว่า โหใช้กะ
6
ใช้นี่ของโหเต็มสูบเลยว่ะ บวก6คุ้มเต่าด้วย
สร้างแลนด์มาร์ค
รับมือยากเลยเนี่ย มาเน่
สร้างแลนด์มาร์ค
โอ้ยแย่ แม่ง คุมหมดเลย4ได้
Double
สวย
4
โดดได้ไหมโดด
ตาฉันแล้ว
ไม่โดดว่ะ อีก2ได้ไหม
9
เตะว่าแล้ว โดด
สร้างแลนด์มาร์ค สร้างแลนด์มาร์ค
จัดไป <coughs> คิดเงินมา
เจ๋งอะ12
ยังไง
เปิดนิทรรศการ
จริงน่ามีดักนะ ดักตุ๊บเดียวล่วงได้เลยนะ
6ตาฉันแล้ว Double 12
ไปอีกหนึ่งทีไป
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
อันนั้นอะไรวะ โอเค9ใช่ปะแล้วก็9อะไรนะ
9
สวย
เลือกฟังก์ชันพิเศษ
เปิดวาล์วน้ำ
วาล์วน้ำ
ขายไหม
เย้
มีการ์ดป้องกันมันไม่มีตัดการ์ดนี่หว่า
Double
สวยยังไง โดดอีกเหรอ
สร้างแลนด์มาร์ค
มาเน่มาเน่มาเน่บัฟมึงไม่มีมาเน่บัฟมึงไม่มีมาเน่ นี่เรามาเน่ รับไปลูกอมผลไม้อะไรวะ กำลังขายเมืองหน่อยเอาเพิ่มมานี่ปะ เพิ่มค่าผ่านทางปะถ้าจะไม่ผิดนะใช่ไหมคูณ2ทุกอย่าง สะสมได้ถึงคูณ16นะครับ
7
อ้าว ล้มอะไรอ่ะน่ะอีกแล้วล้มผลไม้นะครับ
เย้
มาเน่อ้าวทำไมงั้นล่ะ มึงโดนกลับเมืองไม่ได้บ้าหมดเมืองมึงอยู่นี่หมดกูเลือกนี้มายังไง
เย้
ไปตรงนู้นได้อยู่หรือข้างหลังได้แล้วดีดมาข้างหน้าจริงมันต้องเดินไปข้างหลังเมืองนี้ เมืองแถวหนึ่งแล้วก็โดดมาปุ๊บแต่ไม่ได้ถึงหรอก จะโดดไปไหนจ๊ะบัฟอย่างโหดอะบัฟแม่งเกรียนนะครับ จบเกมนะครับบัฟแม่งเกรียนมากครับคือไม่มี buff นี่คือพลาดเลยนะ พวกที่ไม่อัพ buff นี่คือเอาเรื่องนะครับ จัดไป ถือว่าโอเคนะครับตัวนี้ผมว่าสำหรับผมนะเริ่มเล่นเป็นแล้วนะครับเกรียนมากครับแล้วก็ ล้มละลายคือล้มจ้าเลยนะ ชนะลายอ่ะ อ๋อฮะไปต่อขาดแค่3เป็น1อันไปเราไปดูเกมนึงนะครับ อยากเปลี่ยนเป็นไอ้นี่นะหลุมดำนะ ถ้าโดดมาแล้วมันสร้างหลุมดำใช่ไหม ก็น่าสนใจนะ แต่มันก็ต้องกันตายด้วยได้นะแต่หลุมดำมันกันตายโอเคงั้นลองเอาหลุมดำมาแทนนะครับ เดี๋ยวจะลองเอา หลุมดำมาแทนน่าจะ work นะครับน่าจะนะไม่ชัวร์นะครับเพราะเขาไม่มีกันตายนะครับตัวนี้นะ หลุมดำเหรอหลุมดำหลุมดำใครวาร์ปก็จะโดนเรียกมานะครับเอ้ยมันก็เกรียนนะมันต้องมีหลุมดำว่ะ เป็นถุงมือไททันนะครับไม่ใช่ป้องกันอะ ถุงมือไททันอีกตัวอันนึงเหรอวะ ถุงมือไททันนะครับ เป็นการ์ดที่เอาเรื่องนะครับการนี้นะครับ หัวร้อนได้เลยอ่ะ ไปลองดูนะครับเอามาแทนกันตาย
มาดู
10% ออกดีนะ
ว่าใครจะได้เล่นก่อน เย้ ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลย
ไป โหหมัด
ตาฉันแล้ว
เขามีหมัดเราต้องมีเนี่ยแล้วเราต้องมีหลุมดำ
12ตาฉันแล้ว
เขามีอ๋อตำราในจอมโจรเหรอในยิ่งต้องโดนเลยมึง
10
ตอนจอมโจรมึงต้องโดน โดด ไม่ออกเลยบักซะเลย
Double 4
ขายสีไป โดดไหม เรียกไหมเรียกนะจ๊ะเรียกมานี่เรียกมานี่ เรียกมาบัฟมานี่เรียกมาฟึบ บังคับเรียกมายังไงห้ามซื้อต่อเหรอ เลือกบัฟก่อนนะจ๊ะคำเฮียยึดพื้นที่เหรอ มาเมนูลับของเชฟมาแล้วซื้อคูณ6มาเด อ๋อคูณ6 2ตา
เจ๋งอะ
ซื้อไม่ได้ด้วยเฮียแม่งโกงว่ะ
Double 4
จัดไป เดี๋ยวมึงเดินผ่านทำลายมือมึงเองอะ <laughs> เดินไป
9
เอาแต่กระโดดใช่ไหม ดึงไหม ดึงมาอีกรอบหนึ่งมาดึงมานี่
เสี่ยงดวง
เอาโดนต่อยไปเหรอ
ใช้การป้องกันนะใช้การป้องกันพลังน้ำทำงาน
อ้าวกูโดนทำลายเต่าเองนะครับ เดี๋ยวนะ เราคอย5ได้ไหม5ได้ไหมสวย เดี๋ยวโดดลงนี่ใช่ไหม
ฟังก์ชันพิเศษ
เปิดวอลน้ำฟ้าบ
เปิดวาล์วน้ำ
สร้างเมืองแรก
สร้างแลนด์มาร์ค
มา
Double 4สร้างแลนด์มาร์ค
ยังไง มันเป็น skill ของใหม่หมดเลยอะของจี้ใหม่ด้วยแล้วก็ของการ์ดใหม่นะครับฉะนั้นเวลาเล่นมันต้องปรับความเข้าใจเยอะมากครับ
เลือกท่อน้ำที่จะมีช่องที่
คือเรียกไม่จำเป็นต้องไอ้นี่ก็ได้เว้ย
น้ำ
แล้วประเด็นคือแบบ โอ้มันรายละเอียดแม่งเยอะว่ะ
ชนะ
เราต้องดูดีๆนะครับ ซื้อหรูไป คุณชนะนะครับพาชนะปะเนี่ย ในออกมานี่มาไม่โดนขังเหรอเรียกมา
เสี่ยงดวง
ไต้ฝุ่นว่ะ ดูรับของเชฟยังไง มาราฮัตพอตซื้อคูณ6
ฉันแล้ว
7ใช่ไหม10ออก11ดีมากมึง <laughs> ไม่โดดด้วยเหรอโอ้ 50% แล้วนะ ทำลายมือตัวเองนะครับนี่มานี่เรียกมานี่ เรียกไปไม่ได้ถูกยังไง
เสี่ยงดวง
ไฟดับเหรอ โดนเมนูรับอีกแล้วนะครับโดนเกี๊ยววาซาบิทำลายเต๋า2ตาครับดีเลย
ตาฉันแล้ว
โอ้ยโคตรเกรียนเลยนะ <laughs> เห็นนะ มันก็มีทำลายเต่าใช่ไหมเราก็มีนะ
กรุณาเลือกพื้นที่ที่ต้องการ
หลุมดำเหรอ
กรุณาเลือกพื้นที่ที่ต้องการ
มา มีหลุมดำแล้วโอเคนะ เพราะเจอตัวนี้แม่งไม่สามารถแบบ
ตาฉันแล้ว
ใช้ skill ได้ถ้าแม่งตกในเมืองมันอะมันมีบังคับย้ายด้วยนะ จัดไป
12
บังคับย้ายครับยายบอกว่าตาไม่ดีนะครับ
ตาฉันแล้ว
12ได้ เตะไหม
12
เตะนะเตะไปนิ่งเตะ
กรุณาเลือกพื้นที่ที่ต้องการ
โดดไป3ระยะ3เลยนะ
ตาฉันแล้ว
แล้วก็ทอยเท่าไหร่ ทอย6ก็ได้อะ ได้ไหม
6
สวย ยังไงยังไงขายเมืองเลยเหรอใจเย็น
ยอด
โอ้ย 27M กู้เงินมา
6
6เลยเหรอ
เสี่ยงดวง
อ้าวยังไง นี่ไงรับเมนูก่อนโดดมาเฮ้ยกันพวกโดดได้นะลูกอมผลไม้ ค่าผ่านทางคูณ2ยังไง
พื้นที่ถูกยึดไปแล้วสร้างแลนด์มาร์ค10
เฮ้ย <laughs> เฉยเลย
เสี่ยงดวง เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน
มันเดินผ่านเมืองมันจะทำลายเมืองมันปะวะเมืองมันสีแดงไม่ค่อยมีนะ
Double 2
กระโดดโดดมาเลย โอ้ไม่โดดถ้าโดดมันจะได้เรียกมาได้ไอ้เหี้ยมัน 40% นี่แข่งกันเปล่าวะ
Double 4
โอ้โหเปิดน้ำแน่นอนแต่อยู่หลังสุดเปิดน้ำไปยังไง
เสี่ยงดวง
อ๋อเปิดมาหาเราเหรอ ดีไหม
5
อ๋อฮะ
ตาฉันแล้ว
2ได้ไหม2ได้อยู่
Double 2กรุณาเลือกพื้นที่ที่ต้องการ
โดดมานี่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 
กรุณาเลือกพื้นที่ที่ต้องการ
โดดมานี่โดดมาบังคับย้ายนะจ๊ะติดด้วย เดี๋ยวก่อนเฮ้ยมันโอเคนะ ลูกอมผลไม้ ยังไง
ว้า
ยังไงก็เป็น จี้เนี่ยดีนะครับจี้เกี่ยวกับพวกถุงมือไททันนะครับ หรือจะเป็นพวกแต่ไม่แนะนำพวกกระโดดและย้ายเมืองเพราะมันจะไม่ stack กับ skill ของเขานะครับ ประมาณนั้นละกันนะครับก็ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปแล้วกันนะครับก็สนุกสนานกันพอสมควรนะครับ ไปดูกันนะครับเดี๋ยวเจอคลิปหน้าผมอาจจะมาทำรีวิวแบบอื่นอันนี้คือลังลองนะครับว่าเหมาะกับอะไรถ้าที่มองก็คือน่าจะเป็นหมัดนวลชกแม่นยำถุงมือไททันแล้วก็หมวกสงกรานต์แล้วก็เป็นแปนจรวดเวล่าน่าจะเหมาะนะครับเพราะว่าเป็นตัวที่ต้องใช้เหมือนกับการกระโดดแล้วก็ไปต่ออย่างเงี้ยใช่ไหมถ้าติดนะครับมันก็จะโดดเหมือนเวล่านะครับที่ถูกปลุกแต่ใช้ไม่ได้กับการที่กระโดดแล้วกลับเมืองนะกลับเมืองเต็มเพราะว่า skill เขาคือกระโดดแล้วไปข้างหน้านะครับคือมันไม่เหมาะจริงๆนะครับแล้วกันนะครับเดี๋ยวเจอกันนะครับคลิปถัดไปนะคำพูดใดวาจาใดไม่สุภาพต้องขออภัยนะครับทำไปเพราะรอยยิ้มแม่เสียงหัวเราะนะครับฝากกดติดตามมาด้วยนะครับพี่น้องเราทุกคน ขอบคุณทุกท่านที่ดูอยู่ขอบคุณทุกคนที่สนับรับชมครับไปแล้วครับแล้วทุกคนสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เจอกันคลิปถัดไปนะครับผม